กำลังมองหารถยนต์ Mercedes-Benz ที่สวยงามหรูหรา คุ้มค่าในราคาที่ไม่แรงอยู่หรือเปล่าคะ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ C สามร้อย AMG Sport ค่ะ มีความคุ้มค่าในราคาที่จับต้องได้ต้องรถรุ่นนี้เลยค่ะ ว้าวมากสุดๆ กับรถยนต์รุ่นนี้ C สามร้อย AMG Sport นะคะ ที่ต้องบอกว่าว้าวเพราะว่ารถปี ยี่สิบ ราคาเพียงล้านกลางๆ เท่านั้น มาพร้อมกับกันชนหน้าหลังและสเกิร์ตข้างแบบสปอร์ต AMG Body Styling มาพร้อมกระจังหน้า Diamond Grille สีเงินพร้อมตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ให้ความสปอร์ตด้วยล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว AMG ห้า ก้านคู่ Tourmaline Grey พร้อมดิสเบรกคู่หน้าแบบมีช่องระบายความร้อน ให้คุณประหยัดน้ำมันมากกว่าด้วยระบบไฟฟ้า Plug-in Hybrid
Wow.
ดีไซน์ห้องโดยสารภายในสีดำ มาพร้อมกับเบาะหนัง Artico พวงมาลัย multifunction สปอร์ตท้ายตัดพร้อมปุ่มควบคุม Touch Control ตกแต่งห้องโดยสารด้วยลายไม้ Open Pore Black Ashwood Trim ชุดมาตรวัดและหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล พร้อมระบบแผนที่นำทาง Navigation System มีระบบ Mercedes Me พร้อมกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ Degree Camera ออปชั่นมากมายบรรยายไม่หมดค่ะ วันนี้ต้องไปหาน้ำกินก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้ก็สามารถที่จะมาดูกันได้เลยที่ BIGAPPLE Car ค่ะ ชิง